สวัสดีครับวัยรุ่นออสตาในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละครซุยฟงนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครจากการ์ตูนเรื่องบีดเทพมรณะนะครับรู้สึกว่าจะเป็นอดีตของหัวหน้าหน่วยที่สองนะครับผมนะตรงนี้นะข้อมูลหามาจาก Google นะเออแต่พี่รู้สึกว่ามันก็เป็นตัวละครที่เก่งตัวหนึ่งนะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยรู้สึกมันจะมีเป็นเหมือนเป็นพิษหรือว่าปล่อยพิษได้นะเนี่ยพี่จำไม่ได้แล้วทุกคนเก่งอยู่นะตัวเนี้ยในการ์ตูนมันก็เก่งอยู่แหละเออแต่ว่าตัวโกงแม่งเก่งกว่านะทุกคน โอเค เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิวแล้วก็มาพูดถึงวิธีการหาตัวละครนี้ว่าหายังไงนะก็คือวิธีการหาวิธีที่หนึ่งก็คือง่ายๆเลยนะครับไปสุ่มจากตู้ Y ได้เลยนะตู้ Y Banner Y นะทุกคนนะแล้วก็วิธีที่สองนะครับทุกคนสามารถลง raid ใหม่ได้เลยนะครับ raid ใหม่ตรงนี้นะครับ raid อันแรกนะครับ snipe raid ตรงนี้นะครับ ก็คือมีโอกาส drop นะครับพี่พี่ได้มาแล้วนะหนึ่งตัวนะก็คือพี่ไปลง raid เนี่ยพี่ได้มาแล้วหนึ่งตัวแต่ว่าน่าจะออกยากอยู่นะทุกคนพี่แนะนำว่าถ้าเพชรเยอะๆก็ไปสุ่มหาเอาเหอะนะทุกคนนะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะลง raid อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้ของจาก raid ในการ อีโว ด้วยนะทุกคน แล้วก็ไอตัวที่อยู่บนไหล่ของพี่นะครับมันเป็นแค่ตัวละครห้าดาวนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะรีวิวตัวหกดาวนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามา อีโว กันก่อนเลยนะครับทุกคนตัวห้าดาวเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ category รายละเอียดประมาณนี้นะมีสถานะเกล slow ด้วยนะครับสำหรับตัวละครที่เป็นห้าดาวนะเกล slow คืออะไรนะก็คือตี slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันไม่สามารถใช้ทับกับ Sunburn ของทันจิโร่ได้นะทุกคนนะประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามา อีโว กันนะครับสิ่งที่ต้องใช้นะครับก็คือมี Sniper Token นะครับตัวนี้หาจาก raid ใหม่เมื่อกี้ได้เลยนะ raid snipe ที่พี่เข้าไปดูเมื่อกี้นะครับหาได้เลยนะตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นกีกี้นะครับไปเล่นด่านเอ่อ story นะครับด่าน Inner World ได้เลยนะทุกคนนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามา อีโว กันดีกว่านะครับพี่ลืมถอดว่ะเดี๋ยวขอถอดออกก่อนนะครับอ่าแล้วก็มา อีโว กันนะครับ จัดไป อ่าเป็นประมาณนี้นะทุกคนนี่นะครับ อีโว แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเท่ว่ะโอเคเดี๋ยวเอาขึ้นไหล่ให้ดูนะครับนี่นะครับเป็นร่างอะไรเนี่ยเป็นร่างบังไคหรือเปล่าบีคุยบีคุยนี่มันย่อมาจากบังไคหรือเปล่านะทุกคนนะ โอเคนี่นะครับเอ้ยอย่างเท่โอ้โหเท่ว่ะ เท่นะเนี่ยเดี๋ยวเราลองใส่ Blessing นะครับเห็นมี Blessing แวบๆนะครับทุกคนเมื่อกี้ ใส่ Blessing ดูหน่อยนะครับ Yellow Blessing นี้เอาไปแปดเต็มสิบสวยจัดเท่ ได้เรื่องนะ Blessing อันนี้ส่วนตัวพี่ถือว่าสีสวยเลยนะทุกคนนะโอเคเลย โอเคสำหรับคุณสมบัติของตัวละครนะครับก็เป็นเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเนาะเป็นธาตุ nature นะครับมี Blessing มีเกล slow เหมือนเดิมนะครับตัวละครวางพื้นนะทุกคนแล้วก็ค่า cost นะครับอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ damage เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหก วิโจมตีหนึ่งครั้งระยะสี่สิบนะครับ category มีหกตัวเนาะแล้วก็ขึ้นไหล่ Attack Boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวพี่ใส่ Blessing ไปด้วยเลยแบบนี้ดีกว่านะทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Training Mode ดีกว่านะครับไปดูกันว่าเจ้าซุยฟงนะครับจะเก่งขนาดไหนนะครับในเกม All Star ครับไปกันเลยนะครับทุกคนโอเคครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในโหมด Training นะครับ spawn มอนออกมาเลือดที่ spawn ออกมาคือหนึ่งร้อยล้านเหมือนเดิมนะทุกคนนะแล้วก็วางตัวละครเจ้าซุยฟงไปเลยนะครับนี่นะครับเมื่อเราวางไปแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตีฟูเลยมันจ้าซะจริงๆนะครับโอ้โหแสงแม่งแสบตาชิบหายเฮ้ยแต่ว่าพี่สวยเลยนะครับส่วนตัวพี่มองว่าสวยแต่ว่ามันไม่มีเสียงอีกแล้วอะทุกคน สวยเลยสวยเลยเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับ damage อยู่ที่ หมื่นสองพัน นะครับเพราะว่า Attack ขึ้นไหล boost ให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage หมื่นสองพัน หกวิโจมตีระยะ สี่สิบ ตี full นะครับเป็นธาตุ nature นะครับแล้วก็ตีติด slow เลยด้วยนะครับก็คือตีติดเกล slow เลยนะก็คือ slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละถ้าเกิดว่าเรามีหนวดดำมาด้วยก็จะเป็น slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยโคตรตึงโคตรอันตรายนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่หนึ่งกันเลยนะครับใช้เงินห้าร้อย damage เป็น สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ขั้นที่สองนะครับ damage จะเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย ใช้เงินแปดร้อยนะครับ ยังเป็น full อยู่นะทุกคนยังเป็น full นะคือตีโดนทั้งวงนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับติด slow กันทั้งวงอ่ะทุกคนเห็นปะบนหัวมีสถานะ slow นะครับอย่างเงี้ยเห็นปะ โอเค อัพขั้นที่สามกันเลยนะครับ damage จะเป็น สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ cooldown จากหกวิเฮ้ยจากหกวิเหลือสองวิระยะจากสี่สิบเป็นเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ตัวแอนิเมชันชื่อว่า Y Glass นะครับใช้เงิน สามพันเจ็ดร้อย นะครับ เมื่อเราอัพขั้นนี้นะครับรูปแบบของเราเปลี่ยนแล้วนะทุกคนนะเป็นรูปแบบอะไรเนี่ย น่าจะเป็นทรงทรงกลวยหรือเปล่านะครับเป็นอะไรอะรูปแบบเป็นอะไรนะครับ เป็นฟูเหรออ๋อนี่นะครับเป็นทรงโคนนะครับนี่นะครับเป็นกลวยแบบนี้นะ อ่าโจมตีเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะทุกคนนะแอนิเมชันมันทำอะไรวะทุกคน ทำอะไรอะ พี่ไม่แน่ใจเหมือนปล่อยพลังออกจากไอเนี่ยตัวที่เป็นเข็มมันเห็นปะเนี่ยมือข้างขวาเห็นปล่อยพลังออกไปแบบนี้นะครับปล่อยพลังออกไปทางตรงแบบนี้ก็เท่อยู่นะครับแต่ว่าไม่มีเสียงว่ะเซ็งเลยไม่มีเสียง โอเคทุกคนอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับขั้นที่สี่นะครับ damage เป็น หนึ่งแสนสามพัน นะครับใช้เงิน หกพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ขั้นที่ห้ากันเลยนะครับขั้นที่ห้า damage กระโดดไปเป็น หนึ่งล้านสามหมื่น นะครับตัว cooldown นะครับทุกคนจากสองวิเพิ่มเป็นสิบสองวิเลยนะแล้วก็ระยะจากเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยนะครับตัวแอนิเมชันชื่อว่า Wild Style นะครับ Azure เหรอพี่อ่านว่าอะไรเนี่ยพี่อ่านผิดป่ะเนี่ย Ash Ash Azure หรอพี่อ่านว่าอะไรอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะตรงนี้นะใช้เงิน หมื่นสี่พัน นะทุกคนนะแอดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> โอเค เมื่อรับขั้นเมื่อตะกี้นะครับรูปแบบการโจมตีน่าจะเป็นอะไรเนี่ย เป็น circle ป่ะแล้ว circle หายไปไหนวะทุกคน เนี่ยรูปแบบแบบนี้น่าจะเป็น circle นะอ่านี่ครับเป็น circle จริงๆนะครับเป็นการพุ่งเข้ามาโจมตีนะครับทุกคนดูนะพุ่งมาโคตรไกลเลย ดูนะดูนะ อ๋อมันสิบสองวิทุกคนมันนานหน่อยนะสิบสองวิอ่ะมันนานหน่อยนะครับเห็นปะ นี่นะครับเดี๋ยวพี่ลองปรับคูณสามให้ดูไหม เนี่ยนะครับปรับคูณสามให้ดูนะครับเป็นการโจมตีประมาณนี้นะทุกคน นี่สวยสวยสวยส่วนตัวพี่ว่าชอบเลยนะสวยนะครับสวยทุก skill เลยว่ะหรือว่าพี่ชอบสีเขียววะ <laughs> สวยดีนะครับแต่ว่ามันไม่มีไอ้นี่นะไม่มีเสียงนะทุกคนนะ โอเคทุกคนเราอัพขั้นต่อไปเลยนะครับขั้นที่หก damage เป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น เป็นไฮบริดก็คือตีแอร์ได้นะครับ ใช้เงินอัพ ห้าหมื่น นะครับทุกคนนะตีแอร์ได้นะทุกคนนะขั้นนี้นะครับก็คือจะเป็นขั้น late story นะครับขั้นนี้นะตีแอร์ได้ด้วยถือว่าดี มันเยี่ยมไปเลยแหละนะทุกคนนะทุกคน โอเค น่าจะขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นต่อไปขั้นที่เจ็ด damage กระโดดไปเป็นเจ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นทุยเจ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นนะทุกคน ระยะโจมตีจาก หนึ่งร้อย เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับแอนิเมชันชื่อว่า Hornet Y Whip นะครับ ใช้เงินล้านแปดน่าจะเกี่ยวกับผึ้งนะ Y Y Whip เนี่ย Hornet นี่มันแปลว่าเป็นแปลว่าผึ้งป่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับแอนิเมชันนี้เป็นอะไรนะทุกคน อันนี้พี่ยังใช้คูณสามอยู่นี่หว่า ตีไปดิ ตี ตี ดูไม่ทันมาบอกตรงดูไม่ทันนะ ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่ามันมันนานนะทุกคนนะ cooldown สิบสองวิอ่ะพี่ว่ามันนานไปหน่อยนะ ส่วนตัวเนี่ยน่าจะให้ cooldown แบบต่ำกว่านี้นะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าตัวละครมันมีสถานะเกล slow มันก็เลยให้ cooldown นานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน เป็นการพุ่งมาโจมตีทำอะไรสักอย่างนะครับทุกคน สังเกตที่มือนะเห็นปะดูไม่ทันอีกละทุกคนสังเกตที่มือนะมันจะเป็นเขียวๆขึ้นมาด้วยเนี่ยเขียวๆเห็นปะเนี่ยแล้วก็พุ่งไปต่อยหรือพุ่งไปทิ่มอะไรสักอย่างนะทุกคนนะ ประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ buff ให้ดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวพี่จะวางขั้นธรรมดาไว้ด้วยนะครับ ก็คือขั้นเล่น raid เล่น story เนาะขั้น raid story เนี่ยใช้เงินห้าหมื่นนะครับ ส่วนในขั้นเนี้ยใช้เงินประมาณเท่าไหร่เนี่ยล้านล้านเก้าว่าทุกคนนี่ล้านแปดล้านเก้าเออใช้เงินล้านเก้าว่าทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา buff สามร้อยกันก่อนเลยนะครับ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ damage จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ตัว raid story จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราตัดไปเจอกันตอนที่เป็น buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดู buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันดีกว่านะครับ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากอุราฮาระนะครับ จาก ยี่สิบเก้าจุดห้า เหลือ ยี่สิบห้าจุดแปด นะครับทุกคนนะระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่าเดิมนะครับ แล้วก็จาก เจ็ดจุดเจ็ด อุ้ยทุย เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ เหลือ หกจุดสองเจ็ด นะครับ อันนี้คือกรณี buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะเล่นกันที่ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า buff สามร้อย มันเป็นส่วนใหญ่ก็ไปเล่นได้แต่โหมด Infinite นะทุกคนนะ โอเคสำหรับตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ควรมีไหม ส่วนตัวนะครับพี่ชอบนะชอบ Blessing นะครับ แต่ว่าตัวละครเนี่ยมันจะเอาไปใช้งานอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับ raid nature เนี่ย raid ที่ชนะทางเนี่ย raid สายฟ้าอ๋อไปเล่น raid น้ำได้นะทุกคนนะไปเล่น raid ไอ้เนี่ย Marine เอช คิว แล้วว่าสปิริตก็ได้นะครับ ใช่ปะวะดูว่าไม่ใช่ nature ชนะทางท่าสายฟ้า มันมี raid อะไรที่เป็นท่าสายฟ้ามั้งวะก็เป็น raid Marine เอช คิว ป่ะทุกคนเนาะโอเคยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ